อนนท์ออกมานั่งข้างในลูก
ไม่เอา
ตัดตัดตัดกระจายกระจายเร็ว
ไอเดียเข้ามาดิ
พีพีกระจายออก โอเค สปีดตามบอลหน่อยเอามาเร็ว
ลูกแข่งกับ เอส เอ อีกครั้งแล้วเหรอเนี่ย
อันวาเสร็จ
มันมามันมา
ตรงนี้สบาย
โมดิวตามตามตลอดอโป ไปก่อนผมไปก่อนผมไปวินเนอร์พอวินเนอร์ตรงนั้นแหละเดินเร็ว
เราข้างหน้าเราเป็นห้า ไปไหม
บอยได้นะกระจายวินเนอร์กระจายเดินอโปขยับดึงดึง
ได้
อโปอย่ามั่วดิดึงดึงทำอะไร เดิน ตัดระเบิดตัดพีพี เบิดตัดเอง
ยิงเลย
อโปตื่น
สอง
ไปติถึงโมดิว โรเบิร์ตเดินตัดตรงกลางตัดตรงกลางแข็งแรง เดิน เดิน ตัดโป ตัดพีพีเดิน
เดี๋ยว
ปี
น้ำล่ะ เอออยู่นั่น
โค้ชปีเตอร์บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูยังไม่เห็นโค้ชปีเตอร์เลย
โค้ชปีเตอร์มาแล้ว ไหนอะ โค้ชปีเตอร์มองเรา
วินเนอร์บอลแรกดีหน่อยวินเนอร์
เออดี
อโปกระจายออกไปกระซิบอะไรกัน
ตะเกียบเลย
โมดิว โมดิว
เอ้ยเอาไว้เอ้ยเอ้ย
อย่ากระโดด
อ้า จิ้ม
ตัดกระจายเร็ว
จิ้ม
ตัดแล้วกระจายเร็วตัดแล้วกระจายเร็ว
เชียร์เชียร์ สูงเลยไป
โอ้
เชฟเปอร์
น้ำหนักบอล
กัดกัด
อโป
ถ้าตื่นอ่ะ เอ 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 แน่นอน
หญ้ามันสูงไปหรือเปล่าหรือไง
เออย่ามันมันพอดีใช่ไหม พอดีแหละ ย่าสูง
วินไอโรเบิร์ตเวลาวางจ่ายบอลจ่าย น้ำหนักบอลดูด้วยตัด
อือหือ คนจะหน้าที่เหรอ เออเหมือนคนจะหน้าที่เลยตอนเมื่อกี้ ตอนรับบอลปั้งเลย
โรเบิร์ตดูอีก choice หนึ่งหน่อยตัดบอลได้ดูอีก choice หนึ่งพีพีไง ตัดตัดได้ทำยังไง หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยปู คนไทยโอ้ ยิง
ทำเองโรเบิร์ต
ยิง พัดแบก โอ้นิว
เจ๊สั่งเลย
ไปเอาประตูเร็วเดี๋ยวเพื่อนได้ลง
ขอร้องเธออยากลง
พีพี
เร็วเร็วเร็วอโป ไปแบ็คก่อน
เข้าคนดึงเข้าคนดึงรอคนดึงเข้าคนดึงรอคนดึง เดิน
ได้อยู่นะเฟิร์นได้อยู่
ข้างบนไอ้โรเบิร์ตตัดบอลได้โรเบิร์ตพาไปเองได้ไหม เอาไปข้างบน
จริง โอ้
ไม่ได้ก็รอ
ทุบเลยไอ้วินเนอร์ขยับโรเบิร์ตไง
โอ้ยอะไรเนี่ย
เดิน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  พาไปพาไปพาไปก่อนมอง
โอ้ย
ดูเครื่องบินดีกว่าเบื่อ
กระจายเร็วกระจายเดิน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 ตัดแล้วทำยังไงตัดแล้วทำยังไง วินเนอร์ ขาก็ไม่อยู่เอา โรเบิร์ตตุ๊ดไออโปอโป เดิน
พอจริงๆ
ขอยืมหมวกหน่อยนะ ขอยืมหมวกใส่
คนเดียวผ่านได้ได้ผ่านได้ได้
แต่เขาทำเร็วไหม
วินเนอร์ช่วยเพื่อนก่อนเร็ววินเนอร์ช่วยเพื่อนก่อนเดิน
วินเนอร์ทำเร็วใช่ไหม
ตัดกุเป้
จิ้ม
กุเป้เข้าคนดึง
โอ้นิวลงมาก่อนลงมาก่อน
เตะข้าง
ตัดเตะเร็วเร็วประตูเร็ว
เคเคได้เคได้
ยิงสักสองประตูอุ้ยสาม
ตรงกลางเร็ว ขยับ ให้มาที่เคให้มา
ทำไมแค่หองสองตัว
ขยับมาอโป
เลย เออเดี๋ยวมีกี่ quarter นะ สอง quarter
เปลี่ยนออกมาเปลี่ยนออกมา ไปพาไปเร็วอโปขยับบอลยังไง ฮะ ขยับบอลกับเพื่อนยังไง ทุบคนเดียวทุบเร็ว แดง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 โดน โรเบิร์ตไงโรเบิร์ตเดิน เดินเดินคนเดียวเดิน
กันแดดให้แม่เราไหมคิว
เลย
ปุปปี้แข็งแรงหน่อยเดิน ตัดกระจายเอ้ยกระจาย
สวย อย่าไปให้ โอ้ยลูกตอนเมื่อกี้เกือบเข้าแล้วอ่ะใช่ไหมแต่ชนเสาอ่ะ เออ
วินเนอร์
ไม่น่า
บอลแรกบอลแรกอโปบอลแรก
เอ้ย
บอลจะตื่นแล้วโป
อาโปตื่นเลยตื่นเลย
วินเนอร์วินเนอร์ไอ้ที่
แม่โปได้ลง
พี่
<laughs>
พี่พี่
อโปตื่นแล้วเว้ย
ขวาดิ เล่นสูงมากเก็บบอลลงให้ได้ก่อน
เออแต่เขายิงไม่ได้หรอก
เดิน พีพีเดิน
เขาแค่ปั่นเหรอใช่ไหม
เร็วเร็ว
เฮ้ย
มาตัดมาเดินมา
เอ้ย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 แค่พูดข่าวเอง
อย่าเป่า อย่าเป่า เตะทิ้งเข้ามาเอาบอลเข้ามาเล่นใช่เปล่า
เออ ไอเดียเรียกถูกมาหรือเปล่า
บอลโรเบิร์ตเดินไปอีกเดินไปเลยโรเบิร์ตเดินขึ้นไป โอดิว ไอโรเบิร์ตไอคนนี้ไอไอวินเนอร์เดินขึ้นไปโรเบิร์ตตรงกลาง
เอาถุงมือให้ให้ กลางหรือ
ตัดได้ ทำเองโรเบิร์ต
ได้ ของไอเดียพังไปอีก
ตัดบอลตรงกลางเดินแรงวินเนอร์
เล็กหน่อย เย็ดเย็ดตีฝ่ายใช่ไหมใช่ เนอกแล้ว ใช่
ไม่รู้แต่พี่เขาไม่ได้
องศามาที่เลย
ให้แบ่งกันไม่ใช่เหรอ พี่เขาไม่ได้ให้แบ่งกัน
แบ่งอะไร
ไอเงินยี่สิบบาทไอเงิน
ตามไปคุณเป้
เดี๋ยวเขาให้เลยเหรอ
เอาบอลพี่พี
เขาให้เรา
ให้ทำไม
ตัวรออยู่ไหนพี่พี กูดเปลี่ยนมาโรเบิร์ต เอาบอลอย่าจิ้มบอลบอกว่าไงเราส่งบอลอย่าจิ้มบอล แตะแตะอ๋อดีมากแตะ โอ้ คุณเป้ ตัดกระจาย แตะกลางไงเออ พีพีมานี่ลูกพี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 มานี่เร็ว ไอ้โอเป้ไปเล่นปีกเร็ว ไปนู่นไปหลัง เล่นตรงเซนเตอร์นี่แหละ ดีมากเดี๋ยวลงอีกเดี๋ยวก็ลงอีกเร็วไปลง
น้ำอยู่ไหนลูก น้ำตัวไหนพี่เป้
โอเดียวตัดลงมาโอเดียว ไอ้องศาเล่นใจโอเดียวไอ้องศาตามสมบูรณ์ให้โอเดียวเล่นเซนเตอร์
เมื่อวานอ่ะมีคนเตะมุมแล้วเข้าด้วยใช่ไหม
ยืนตัวฟรีคนหนึ่ง องศาเดินขึ้นมา โอเดียวต่ำลงไปโน่น โอเดียวต่ำลงไปเลย
ใช่มันเข้าจริงนะมันเข้าได้ไงก็ไม่รู้
เราเตะถึงไหม เห็นไหมน่ะเห็นไหมเอาเบิร์ดต่ำมา
แม่บอกมาบอกมาว่าเข้ายังไง
เดิน
เขาเตะก็คือสตางค์เตะมุมใช่ไหมแล้วมันก็โค้งเข้าอ่ะ
บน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 แข็งแรงบนเร็วเดินมา
ปั่นโค้งๆเหรอก็
แต่มันเป็น
คุณเป้
เตะไซก้อยนะ
มันเป็นลูกต่ำ
ตัด
ไม่ลูกต่ำต่ำแล้ว
โอ้โหเอาบอลเร็วโรเบิร์ต
โอ้โดนหลอก
เออพอคิดว่ามันก็น่าจะออก
เอาบอลโป พื้นที่ว่างอยู่ไหนผ่านได้ได้นะ
แล้วออก
ก็ตึงเลย
ไอเดียคือที่มีคนควาย
เอาโปคิดช้าไปอ่ะผ่านจังหวะแรกกับวินเนอร์พร้อมตลอดเลยเห็นไหมนุ่น
เอ้ยไอเดียอะไร
คุณเป้พอพอพอตรงนั้นแหละ
ไอ
องศาหุบลงไปอีกลูกต่ำลงไปอีกโอดิวต่ำลงไปเพื่อเตะถึง
กระโดดกระโดดกระโดด
ต่ำลงไปตรงกลางกลางอยู่ไหน
เออกระโดดทำไมอ่ะ
ตัด โม
เฮ้เยี่ยม
อโปตื่นแล้ว ของแท้เลย
เอาประตูอีกเพื่อจะได้ลงเร็วเร็วเร็ว โรเบิร์ตตัดบอลได้ดูสองซ้ายโอเป้ด้วยโอเป้ได้ซ้ายดูวินเนอร์เดินเลยเร็ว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  มีเวลาเร็ว
ไม่มีใครยิงไกลแล้ว
ตัดเร็ว
ว่าไอเดีย
เดินเลยนะเดินเลยเดินเลยเดินเลยโปเดิน เอาบอลดูดิว องศา จังหวะดีจังหวะดี
สะโคตรตึง
เอาบอล โอเคมาเร็วเร็วไปกินน้ำเร็ว
อ่ะมีน้ำครับ
เราเล่นให้ดีเราเล่น
เดี๋ยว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 